บทที่11บทสวดมังคลาสุตตังหนึ่งเอเสวนาจ่พลานังปัตตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตังสองปัิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปะนิธิจะเอตัมมังคลมุตตังสามาวุสจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสิคิโตสุภาสิตายะจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตังสี่ มาตาปิทุกุปัฏฐานังปุตตารสะสังขโหอนาคุลาจะกมันตาเอตัมมังครมุตมังห้าธนนจะธรัรมมะจริยาจะยาตากานันจะสังขโหอนวัชานิกมัมมานิเอตัมมังคระมุตมังหกอารตีวิรตีปาปามัชปานาจะสัญญโมอัป,ปะมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคระมุตมังเจ็ดาโรโวจะนิวาโตจะ สันตุถีจะกตัญยุตากาเลนะธรรมศสาวนางเอตัมังครม,มุตมังบทที่8ปขันตีจะโสวะตจัสตาสมนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมสากาัจฉาเอตมัมังครามุตมังเก้าตะโปจะพระมจริยันจะอริยสัจจานะ ทัศนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมครามุตตมังสิบพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยสานกรรมปติอโศกังวิระชังเขมังเอตัมภรามุตตมังสิบเอตาธิสานิกัตวานะสัพพัทะมะปะราชิตาสัพพัททะสดทิงคัจฉันติเตตันเตสังมังครามุตตะมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนนตะ รัตนะปริยังกินจิวิตังอิทังวาอุทอิทะวาพุรังวาสักเคสุวาอย่างรัตนังปณิตังนันโนสมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัทธชคาสกยมุนีสมัยโตนาเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิสัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ยัพุทธเศถโธปริวันยีสุจริงสมาธิมานันตาริกันยะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิธัมปิธรรมเมรตนางปริตังเอตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุขระอัฏฐสตังปัสสาจะตาริเอตานิยุคานิโวติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปีสังเคระตนางปริตังเอตนะสเจนะสวัติโหตุเยปสุปายุตตามนาสาทัตเทนะ นิกามิโนโคตะมะสาสะนำผิเตปฏิปตาอามะตังวิไคหะรัทธามุธานิพุติงพุชมามนาอิธรรมปิสังเคระนังปานิตังเอเตนะสัเจนะสวัตทิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิบสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวิสมิภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิภนิพันติทีรา ยถา,ายมปะทีโปอิธัมปิสังเคและจะนงปะดิตาเอเตินาสเจนาสวัติโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหสวัสอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตตาทันตาสโตาโปตสสะนิจังสัญญะตะจาริโน,โนเนวะเทโนะคันดโปนะมาโรสหพรมุนาอิจิตังอปะชิตัง กายีราตถารูปัะสะชันตุโนโบทที่ 14. บทสวดเกะสะปุตตะสูพราสิตะมิทังเตนะภะคะวตาช,ชานตาปัสะตาอารหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะคุมตุมเหมาอนุสะเวนะมาประรม,มะประรายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมานายคะะเหนมาอาการะปะริวิตกเกณมาทิฐินิชานักขันติยามาพะพะรูปะตายะมาสมโนโนคุโนคารูยาธาตุเมเทอัตนาวะเฉยยชาเนยยาธาอิเมธรรมมาอากุสราอิเมธรรมมาสวัชชาอิเมธรรมมาวิญยุคารหิตาอิเมธรรมมาสมัตตาสมมาทิน นาหะอหิตายะทุกขายะสวัตันติอัฏฐุเมตุเมเหปะชะเหยยาธะยะถาปุมเหอัตนาวะชาเนยญาธะอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนาวัชาอิเมธมาวิญูปะจัตถาอิเมธมาสมนตาสมาทินาหิตายะสุขายะสวรัตันติอัฏฐุเมเหอุปสัมปัชะวิหเะเลยญาธาติ ที่15บทสวดอุปะนิยสูตรอุปนียติชีวิตัมป,ปะมายุงชรูปะนีตัาาสสะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปกะขามาโนปุญญานิกยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตัมป,ปะมายังชรูปะนีตัาาสสะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปกะขามาโนโโลกามิสังปัจชเหสันติเปกะโค โยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทธเจตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมิมาโนกะปะปะกะโรติปุญญังธัมโมฮาเวสลกคติธรรมมาจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจติธรรมมาจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปสติอัถานิพินติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกชะลูกขาติยะถาปัญญายาปาสติอัถนิพินติทุเขเอสมามะโควิสุทธิยาสัพเพธมมาอนัตตาติยะถาปัญญายาปาสติอัถนิพินติทุเขเอสมามะโควิสุทธิยาบทที่16บทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานะเมเกเถุติยังอหุตกิกาเอตตาธัญายะ เมทาวีตังคันเหยยะปันนกังพาหูเวรนางยันติปภาตานิวนานิจะอารามรุกขะเจตยานิมนุษาพยะตัชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสระ,ะมุตมังเนตังสรณะ,ะมาคัมมะสัพพะทุขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสะนางคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัตปัญญายะปัสติ ทุกขังทุกขะสมุปปะปาทังทุกขะสะจะอติกกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณะมุตตังเอตังสรณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุตจติ ที่สิบเจทสวดพเทกะรัตคถาอติตังนานวาคะเมยะนปติกังเขอนาคตังคไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงอธาตีตัมปะหินันตังอปัตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทัตถ์วิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะหูนุพุเย กบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนไงไม่คนแขมไม่ทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้น,นเนืองๆให้ปลุกโ่งเถิดอัจเชวากิจจะมาตัปางโกชัญญามารณงสุเวพึ่งทำความเพียรเสน,นวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาฮิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตะ ตันติตังสตังเวพัทเทกะระโตติสันโตอกิทคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบคุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดขันในกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตินเจริญด้วยการชนี้แหละบทที่แบทสวดพินหาปัจเวกคณะปาฐะชาราธรรมโมมิหิชารางอนัติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พญาที่ทมโมมะหิพญาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะธรโมมหิมราณะาอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมานาเปหิมนานาภาววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมสะโกมหิกรรม,มทยาโทรกรรม,มโยนิกรรม,มพันมมธุกรรมปฏิสธนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดดเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้เบื่ออาศัยยังกรรมเันกระดิษามีกัลยานังวาประกังวาตัสสะทายธาพระวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหงปจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจนิโสก,กาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะาอัมเหหิสัมปะพดังบุญญาสัมปะทงังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังระขันตุสปัพฐาภาวนาพิรตาหตนตุคัจฉัตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกัน,นันจะยังพรังอรหันตานันจจเตเชนะรักขังพ,พันธมิสพพโส บทที่ยี่สิบบทสุดเทวตาปฏิธานาคถาหันธมยังปฏิคานาคถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหาระวาสนีถูเปเครโพธิเครตหิงตะหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุปุชิตาสวจิงกรนเตถะวิหารมัทเรเทราจามัชชานวากาจาวิพิคโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสทา้ามาจัดเทสานิคมาจาอิสรา สัมปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทะชาตาอัฐโวปะปาติกานิยานิกังธรรมวังปติจะเตสเพปิทุขสะกรุณตุสังขยังทาตุจีรังสตงังธรรมโมธรรมมัทราจะบุคลาสังโคโหตุสมะโขวะสัทธายะจะหิตายาจะอัมเหระคตุส ธรมโมสัพเพปิธรรม,มจรินโนวุททิงสัปปาปุเนยามะธรรมเมอริยป,ปะเวทิเตบทที่20บทสวดสพัพพปฏิธนาคาถาพันธมยังปฏิธนาคาถาโยพนามเสปุญญสิทธานิกตัสะยานัญยานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานนันตาปะมา นากาเยปิยาคุณวันตาจะกไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะจะยะทิฏฐาวาอันเยมัชชาตะเวริโนสัตตาติตทันติโลกาสมิงเตทุม,มาเตภุมมาจตุโยนิกาปัเกจกะจตุโวการาสังสารันตา,พร,า,าพระวพเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปะนชานันติเทวาเตสังวินิเวทยุงมะยาทินนาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาหตุอเวราสุขิสุขาชีวิโนเขมัปปะทันจะปัปนตุเตชเตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิน้นไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในปับันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทาได้ทําแล้วคือชนเหลา่าใดที่เป็นชนเหลา่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาละบิดองข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ทอดเทียวออยยู่ใในนพ้แลหญ สัตว์เหล่าใดทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึงแลจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะทิฏฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยโดยการสัตย,ยายบทสวดมนต์พสูตพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเติมใหแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเท,พเทพวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตย,ยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนา แข้าพเจ้าและว,วัตถุมงคลพระก,กิ่ไายริพินาะโดยมูลน,น,นิธิสมเด็จพยานาสังวรวัดประวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปรียบด้วยนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเด็จศักดิ์สิทธุประการเทอนสาุ